สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง อุ๊งอิ๊งสวนสววันชัย ผลงานของพ่ออาชัดเจน นโยบาย ยี่สิบ ปียังใช้ได้อยู่ เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม ที่วัดท่าหลวง อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว สสน่าน และหัวหน้าพรรคเพื่อไทย พร้อมด้วย นางสาวแพทองธารชินวัตร หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย นายเศรษฐาทวีสิน ประธานที่ปรึกษาคณะครอบครัวเพื่อไทย นายชูศักดิ์สิรินิน รองหัวหน้าพรรค นายณัฐวุฒิใสเกลือ ผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทย นางสาวสุนีเหลืองวิจิตร อดีตสสพิจิตร พรรคเพื่อไทย พร้อมด้วยว่าที่ผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทย ทั้งนายภูดิตอินสุวรรณ นายปุญญวัฒน์เหลืองวิจิตร และนายวิชัยด่านรุ่งโรจน์เข้าสักการะหลวงพ่อเพชรเอาฤกษ์เอาชัย ก่อนขึ้นเวทีปราศัยใหญ่จังหวัดพิจิตร ที่เวทีปราศัยวิทยาลัยเทคนิคพิจิตร โดยมีประชาชนจำนวนหนึ่งสวมเสื้อแดงรอมอบดอกไม้ให้กำลังใจ โดยนางสาวแพทองธารให้สัมภาษณ์ว่า วันนี้จะได้นำนายเศรษฐาให้ประชาชนได้เห็น เพราะเป็นครั้งแรกที่ได้มาปราศัยร่วมงานกับทีมพรรคเพื่อไทย โดยวันนี้นายเศรษฐามาในฐานะประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย และอยู่ในทีมเศรษฐกิจด้วย เมื่อถามว่าการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาพื้นที่จังหวัดพิจิตรเป็นของพรรคพลังประชารัฐทั้งสามเขต เราจะทำให้แลนด์สไลด์ได้หรือไม่ นางสาวแพทองธารกล่าวว่า เรามั่นใจอย่างมากด้วยนโยบายของเรา และว่าที่ผู้สมัครสสที่ทำงานกันอย่างหนัก ฉะนั้นเรามั่นใจและต้องได้รับแรงสนับสนุนจากประชาชนด้วย ขอให้ทั้งสามเขตเลย เมื่อถามถึงกรณีที่นายวันชัยสอนสิริ สว ออกมากล่าวเตือนนายเศรษฐา ระวังจะเป็นเหมือนอดีตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทย นางสาวแพทองธารกล่าวว่า สิ่งที่อิงเห็นคือคุณพ่อ นายทักษิณชินวัตร คุณอา นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ทำประโยชน์ให้กับบ้านเมืองมากมาย การที่เราขึ้นเวทีและพูดถึงนโยบายเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ยังใช้ได้อยู่ เพียงแต่เพิ่มเรื่องเทคโนโลยีเข้ามา นั่นคือบทพิสูจน์ว่าประชาชนได้รับประโยชน์อะไรบ้างจากคุณพ่อคุณอา ที่เป็นนักธุรกิจมาก่อน เป็นมุมมองของคนก็ต้องรับฟัง ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชนสุดสัปดาห์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ